ขอยิงหัวขอยิงหัวขอแค่ยิงหัวเท่านั้นแหละไอ้ตายเหอะร้อยหัวมันยากจังเลยฮะ ตายด้วยเนี่ย เออ
ทำไมเห็นภาพเดิมบ่อยจัง
เออ
<laughs>
เอ้ยเพื่อนบาง
ยัง ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> ขอร้อง <laughs> อันนี้ตั้งใจปะเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจที่หลังก็เห็นเขาเล็งยิงอยู่
<chuckles>
เออเออ
<chuckles>
เออ
What the fuck <laughs>
เออ
What? พี่แม็กทำอะไร <chuckles>
ไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ตอนนี้ถึงกับวางงานแล้วนั่งดูเลย <chuckles>
โอ้ มี Play of the Game แบบได้ฉากตายสวยๆไหม
<chuckles> ตายกี่รอบนะเมื่อกี้ห้าหกรอบต่อกันเลยปะ
โอ้ ต้องต้องสงสัยต้องไปนับในวิดีโอ
<chuckles> เห็นประมาณห้ารอบแบบเอือหันมากี่ทีก็เอือ
จะร้องไห้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นเขาเนี่ยยังจะได้อีกเหรอ อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่โอเค
ฮะ
<laughs> จะใช้ตัวละครเดียวของเขาเฉย
<chuckles> ได้นี่ก็งงนะ
ๆใช่ถ้าได้นี่งงเลยทำได้ยังไง